Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 291 สวมหนังเสือ หยางฉีรู้ว่าทั้งเจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างนรก ผู้ทะลวงดาบทองคำที่ครองสวรรค์และเทคนิคอื่นใดของเขาจะไม่ช่วยเขาในการต่อสู้กับจักรพรรดิปีศาจยามะ เป็นความจริงที่พละกำลังของเทพมังกรคชสารทลายขุมนรกเป็นสุดยอดเคล็ดวิชายุคแรกเริ่มซึ่งเป็นตัวแทนของพลังของผู้นำถ้าเขาบังเอิญเจอปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ธรรมดาอย่างน้อยเขาก็จะมีโอกาสรอดได้แต่จักรพรรดิปีศาจยามะไม่ใช่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ธรรมดาเขาเป็นราชาปีศาจจากยุคดึกดำบรรพ์และมันต้องใช้ทั้งทีมของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เพื่อผนึกเขาให้กลับมาในวันนั้นเมื่อครู่นี้เขาปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมดโดยไม่ได้พยายามซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ติดกับพลังของอมตะ ในระดับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แต่ละขั้นตอนมีพลังมากกว่าก่อนหน้านี้อย่างมากและไม่มีคำถามอย่างแน่นอนว่าจักรพรรดิปีศาจยามะเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับสูงคำสั่งของเขาเกี่ยวกับกฎเวทมนต์นับไม่ถ้วนรับประกันว่าแม้แต่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของสถาบันที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ แน่นอนว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของสถาบันฝึกเซียนนั้นลึกลับและอ่านยาก ดังนั้นจึงไม่สามารถบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาและจักรพรรดิปีศาจยามะบุกเข้าต่อสู้กันจริงๆไม่ว่าในกรณีใดนั่นไม่สำคัญไม่ใช่ว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่จะมาปรากฏตัวในสถานการณ์นี้เพื่อกอบกู้โลก นอกจากนี้หยางฉีไม่ต้องการความช่วยเหลือเช่นนั้นไม่เขาจะใช้ความพยายามครั้งสุดท้ายของตัวเองเพื่อพยายามกอบกู้สถานการณ์เขาถึงขั้นเรียกร้องให้จักรพรรดิปีศาจยามะยอมรับความจงรักภักดีต่อเขาและยอมเป็นคนรับใช้ของเขาท้ายที่สุดจักรพรรดิปีศาจยามะรู้ดีว่าผนึกกองทัพเทพนั้นทรงพลังเพียงใดและรู้ว่ามันสามารถฆ่าเขาได้ รู้สึกอยากฆ่าตัวตายงั้นเหรอไอ้สารเลวจักรพรรดิปีศาจยามะตะโกนด้วยความโกรธมีบางอย่างที่แปลกเป็นพิเศษเกี่ยวกับวิธีที่เขาเพ่งสายตาที่น่ากลัวไปที่หน้าผากของหยางฉีราวกับว่าเขาสามารถเห็นความลับที่ลึกที่สุดของเขาได้ หยางฉีตะคอกอย่างเย็นชาและก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวฟังนะจักรพรรดิปีศาจยามะข้าต้องเรียกผนึกกองทัพเทพของข้าหรือไม่มีคนอื่นที่ข้าอยากฆ่าในทวีปมรกต ดังนั้นจงยอมรับความจงรักภักดีต่อข้าหรือไม่ก็ถูกบทขยี้มันขึ้นอยู่กับเจ้า เจ้ากำลังรับคนสารเลวผนึกกองทัพเทพที่หน้าผากของเจ้านั้นแข็งแกร่งแต่ก็อยู่เฉยๆเจ้าไม่สามารถใช้เป็นอาวุธได้ นอกจากนี้มันพังไม่สมบูรณ์ถ้ามันสมบูรณ์แม้แต่ผู้เป็นอมตะก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้แต่ครั้งล่าสุดที่เราปะทะกันมันไม่ได้ฆ่าข้าซึ่งแสดงว่ามันไม่ได้มีพลังปราณเต็มที่รู้อะไรไหมข้าคิดว่าข้าจะจับตัวเจ้าขุดผนึกออกจากหัวเจ้าและดูดซับมันแล้วข้าจะเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอหยางชียักไหล่ไม่เป็นอะไรไปข้างหน้าและพยายามแม้จะไม่สมบูรณ์แต่ก็เพียงพอที่จะทำลายมดมารเช่นเจ้าจำไว้ครั้งสุดท้ายที่เราพบกันข้าอยู่ในระดับช่วงชิงชีวิตเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าไม่สามารถควบคุมผนึกได้โดยตรงแต่ตอนนี้ข้าเป็นระดับเวลาและอวกาศแล้ว ดังนั้นสิ่งต่างๆจึงแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงหยางฉีพูดขณะก้าวไปข้างหน้าอย่างสบายๆดูเหมือนจักรพรรดิปีศาจยามะที่กล้าหาญจะโจมตีเขา สำหรับทหารรับจ้างทั้งหมดการสนทนาที่กำลังดำเนินไปนั้นน่าตกใจมากจนพวกเขาหลายคนเกือบหมดสติไปขณะที่พวกเขาย่อตัวลงไปที่มุมห้องโถงตัวสั่นเหมือนลูกไก่ในทางตรงกันข้ามเฉากวงเฝ้าดูสถานการณ์ด้วยดวงตาที่เปล่งประกายดูเหมือนเขาจะอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับหยางฉีมากขึ้นเรื่อยๆเขาไม่เคยคาดเดาได้เลยว่าหยางฉีจะสามารถจัดการกับอสูรร้ายอย่างจักรพรรดิปีศาจยามะท้ายที่สุดแม้จะมีคำพูดที่สูงส่งจักรพรรดิปีศาจยามะยังคงพ่นออกมาแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลย อันที่จริงเขาดูกลัวจริงๆเจ้ากำลังขู่ข้าแน่นอนจักรพรรดิปีศาจยามะพูดพลางเลียริมฝีปากด้วยลิ้นสีแดงเลือดนกถ้าเจ้าใช้มันได้เหมือนอาวุธจริงๆเจ้าคนสารเลวตัวน้อยเจ้าคงมีอยู่แล้วเจ้าจะไม่พูดหาทางออกจากสถานการณ์นี้เมื่อทำเช่นนั้นเขาสะบัดมือออกทำให้พลังปีศาจเต้นเป็นจังหวะราวกับว่าเขากำลังคลายตัวเพื่อเริ่มการต่อสู้ ถ้าเจ้าคิดว่าข้าโกหกก็ไม่เป็นไรหยางชีปัดนิ้วของเขาไปในอากาศอย่างสบายๆแล้วพูดว่าไปข้างหน้าและโจมตีข้าแต่ข้าสัญญาว่าเจ้าจะเสียใจไปตลอดชีวิตไม่ว่ามันจะสั้นแค่ไหนก็ตาม จักรพรรดิปีศาจยามะกลับยืนอยู่ที่นั่นอย่างลังเลนึกถึงช่วงเวลาที่ภูตสีทองปรากฏตัวครั้งสุดท้ายแก่เขาความเจ็บปวดและการบาดเจ็บอันน่าสะพรึงกลัวที่ตามมา ความจริงก็คือเขาเกือบตายในตอนนั้นพลังของกองทัพแห่งทวยเทพปฏิบัติต่อเขาราวกับตุ๊กตาผ้าขี้ริ้วและยิ่งเขาคิดถึงเรื่องนี้เขาก็ยิ่งไม่อยากเห็นภูตสีทองตัวนั้นอีกเลย ในที่สุดเขาก็พูดว่าข้าจักรพรรดิปีศาจยามะเป็นยอดฝีมือจากยุคของบรรพกาลข้าถูกผนึกมานับหมื่นปีแต่ตอนนี้ข้าเป็นอิสระแล้วและข้าจะครองโลกในไม่ช้าทวีปมรกตจะกลายเป็นทะเลเลือดและหลังจากนั้นข้าจะสังหารทุกคนจากวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณ ก็ได้ไปทำสิ่งที่เจ้าต้องทำหยางชีกล่าวแต่ถ้าระหว่างเราสองคนไม่มีอะไรแล้วข้าจะรับทหารรับจ้างของข้าไป เจ้าคิดว่าจะเดินออกไปจากที่นี่ได้งั้นเหรอเจ้าคนสารเลวรอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏแก่จักรพรรดิปีศาจยามะเขาส่ายหัวและพูดต่อว่าข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าคลาดสายตาข้าอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับเจ้าข้าจึงไปกับเจ้ามาดูกันว่าเจ้าจะรับการกดดันนี้ได้ไกลแค่ไหน หยางฉียิ้มอย่างเย็นชาเจ้าอยากมากับข้าไหมไม่เป็นอะไรแต่ข้ากำลังจะออกจากเขายามาแล้วเจ้าจะไม่ห้ามข้าใช่ไหมเขาโบกมือช่วยให้ทหารรับจ้างทั้งหมดลุกขึ้นยืนเอาล่ะทุกคนกำลังจะออกเดินทางไม่มีทางที่จักรพรรดิปีศาจยามะคนนี้จะใช้เวทมนต์ป้องกันของภูเขายามะเพื่อพยายามหยุดเราถ้าแม้แต่เศษเสี้ยวของพลังมารสัมผัสเราเขาก็ทำสำเร็จ เขาตะโกนออกมาและส่งกระแสพลังปราณที่แท้จริงจำนวนมากเพื่อโจมตีภูเขาและเปิดทางเดิน หมูน้อยสกปรกจักรพรรดิปีศาจยามะคำรามโบกมือโดยสัญชาตญาณเพื่อปิดการใช้งานเวทป้าองค์การของภูเขายามะทำให้หยางฉีสามารถผ่านพวกมันไปได้โดยไม่เป็นอันตรายจนกว่าเขาจะแน่ใจถึงขีดจำกัดของหยางฉีอย่างแน่นอนเขาจึงไม่กล้าทำอะไรเพื่อกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาจากผนึกกองทัพเทพ หยางฉีและทหารรับจ้างออกจากภูเขายามะเพื่อพบว่าตัวเองอยู่ในหนองน้ำที่เน่าเปื่อยของอาณาจักรศพสวรรค์ กัปตันเรารอดแล้วจริงๆเหรอทหารรับจ้างหญิงคนหนึ่งพูดขึ้นแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น ใช่หยางฉีตอบอย่างเย็นชาเจ้ารู้ไหมจักรพรรดิปีศาจยามะเคยถูกผู้สนับสนุนลึกลับของข้าปราบจนสิ้นซากเมื่อมองไปรอบระอบทหารรับจ้างทั้งหมดเขาพูดต่อว่าพวกเราถูกหลอกโดยคฤหาสน์ป่าลึกลับคัดเลือกเพียงเพื่อสังเวยให้กับจักรพรรดิปีศาจยามะจากนี้ไปพวกเจ้าจงติดตามข้าอย่างใกล้ชิดเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิปีศาจยามะจะไม่ปล่อยให้พวกเราคนใดหลุดจากเบ็ดถ้าเขามีโอกาส รับทราบกัปตันทหารรับจ้างทั้งหมดกล่าวว่าเห็นได้ชัดว่าตอนนี้พวกเขาทั้งหมดทุ่มเทให้กับหยางฉีอย่างสมบูรณ์และเต็มที่ ใครจะคิดว่าคฤหาสน์ป่าลึกลับจะน่ากลัวขนาดนี้เฉากวงกล่าวสำหรับข้าแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการท้าทายอำนาจของวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณจริงๆด้วยการปลดปล่อยจักรพรรดิปีศาจยามะสู่โลกพวกเขารับประกันได้ว่าวิหารจะต้องประสบกับความหายนะครั้งใหญ่ เจ้าพูดถูกเจ้ามดหายนะครั้งใหญ่กำลังจะมาถึงวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณต้องขอบคุณข้า ในขณะนั้นจักรพรรดิปีศาจยามะปรากฏตัวขึ้นเอื้อมมือออกไปเขาทำให้ภูเขายามะหดตัวลงและส่งความผันผวนอันทรงพลังที่สั่นสะเทือนมิติศพสวรรค์อย่างรุนแรงจนเลือดที่ไหลล้นเริ่มแห้งไป ภายในชั่วพริบตาภูเขายามะกลายเป็นสมบัติวิเศษที่อยู่บนฝ่ามือของเขา ความจริงก็คือภูเขานั้นเหมือนกับเจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หรือดาบผู้ทำลายล้างทองคำที่ครองสวรรค์มันเป็นรายการปราชญ์ที่สร้างขึ้นโดยเลือดหยาดเหงื่อและน้ำตาของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แม้ว่าหยางฉีจะยังไม่สามารถปลดปล่อยศักยภาพสูงสุดของสมบัติปราชญ์สองชิ้นที่เขามีอยู่ในปัจจุบันได้ แต่จักรพรรดิปีศาจยามะนั้นแตกต่างออกไปแน่นอนว่าเขาสามารถดึงพลังเต็มที่จากภูเขายามาได้ท้ายที่สุดเขาสร้างมันขึ้นมาตั้งแต่ต้น เมื่อวางสมบัติออกไปเขาเอามือไพล่หลังและพูดด้วยน้ำเสียงที่ชั่วร้ายที่สุดว่าฟังนะเจ้าคนสารเลวอย่างที่ข้าบอกข้าจะไปกับเจ้าเจ้าไปที่ไหนข้าไปเจ้าไม่สามารถป้องกันได้ตลอดเวลา ดังนั้นหากข้าพบว่าเจ้าไม่สามารถใช้ผนึกกองทัพเทพได้เจ้าก็ตาย จากวิธีที่เขาจ้องมองหยางฉีดูเหมือนว่าเขาจะถือว่าเขาเป็นสมบัติล้ำค่าที่เขาไม่อยากคลาดสายตาในบางแง่หยางฉีก็เหมือนขุมทรัพย์จริงๆเขามีผนึกกองทัพเทพและทักษะการฝึกฝนระดับเทพซึ่งเป็นสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจยามะสามารถฝันถึงการครอบครองได้ ก็ได้หยางฉีกล่าวทำสิ่งที่เจ้าต้องการแต่ให้ข้าเตือนเจ้าว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของสถาบันฝึกเซียนไม่ได้อ่อนแอกว่าเจ้าไม่กี่ปีที่ผ่านมาวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณได้ส่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ไปตรวจสอบลูกชายของธิดาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเทพเจ้าจากสวรรค์ที่ลงมายังโลกมนุษย์เว้นแต่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่จะฆ่าพวกเขาถ้าเจ้ามาที่สถาบันฝึกเซียนกับข้าเจ้าจะอยู่ท่ามกลางศัตรูจำนวนมาก แน่นอนว่าหยางฉีตั้งใจที่จะข่มขู่จักรพรรดิปีศาจยามะ วิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณหรือไม่ดวงตาของจักรพรรดิปีศาจยามะฉายแววแห่งความเกลียดชังดังนั้นธิดาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาจึงให้กำเนิดเทพเจ้าจากสวรรค์ลงมายังโลกมันไต ลูกชายงั้นเหรอใช่มันต้องเป็นเรื่องจริงไม่มีทางที่ธิดาศักดิ์สิทธิ์มีความสัมพันธ์นอกจากนี้ข้าได้เห็นลูกชายของเธอคนนั้นด้วยตาของข้าเองเขาแข็งแกร่งโดยกำเนิดและสูงส่งในระดับโครงสร้างย่อยๆเขายังไม่ได้ปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของเขามันไม่สำคัญหรอกเขาเป็นแค่เบี้ยในการปะทะกับวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณของข้า เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิปีศาจยามะหมายถึงองค์รัชทายาท หยางชีรู้มาตลอดว่าองค์รัชทายาทได้รับน้ำพุแห่งพลังชีวิตจากจักรพรรดิปีศาจยามะเพียงอย่างเดียวทำให้เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทำงานร่วมกันอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิปีศาจยามะกำลังวางแผนต่อต้านเขาและมองว่าเขาเป็นเพียงแค่เนื้ออาหารกลางวัน เอาล่ะไปกันเถอะจักรพรรดิปีศาจยามะกล่าวข้าอยากรู้ว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เป็นอย่างไร ดีข้าเดาว่ามันจะไม่เจ็บที่จะมีกล้ามขึ้นด้านข้างของข้าแต่ถ้าเจ้าทะเลาะกันอย่าโทษข้าที่ตีเจ้าในขณะที่เจ้าล้มลง ด้วยเหตุนี้หยางฉีจึงอัญเชิญเจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของเขาทำให้เกิดความบริสุทธิ์เล็กน้อยปรากฏขึ้นภายในอาณาจักรศพสวรรค์ ทุกคนมาที่พื้นที่ของมหาเจดีย์จักรพรรดิของข้าเขานั่งขัดสมาธิและเริ่มเปิดใช้การป้องกันของเจดีย์หากเจ้าไม่ว่าอะไรโปรดให้ข้ายืมพลังผ่านทางเจดีย์ข้าต้องปรับแต่งจิตวิญญาณทั้งห้างประกอบนี้เพื่อผลักดันตัวเองเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง5องค์ประกอบ หยางฉีอยากจะกลับไปที่สถาบันฝึกเซียนหรืออาจจะติดต่อกับฮั่วเทียนเซียงเพื่อดูสถานการณ์กับองค์รัชทายาทแต่ตอนนี้เขามีจักรพรรดิปีศาจยามะคอยคุ้มกันเขาซึ่งหมายความว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างต่อเนื่อง เพราะเหตุนั้นเขาจึงหวังว่าจะบรรลุการเปลี่ยนแปลง5องค์ประกอบโดยเร็วที่สุดและจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมื่อทหารรับจ้างรวมตัวกันรอบๆเจดีย์ของจักรพรรดิพวกเขาส่งพลังปราณที่แท้จริงของพวกเขาเข้าไปในนั้นทำให้เจดีย์เปล่งประกายด้วยแสงที่เจิดจ้า เจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิปีศาจยามะกล่าวหลังจากที่องค์รัชทายาทได้รับมรดกจากจักรพรรดิมรกตผู้ยิ่งใหญ่เจดีย์นั้นควรจะไปหาเขาเจ้าได้รับมันมาได้อย่างไร ตอนที่ 292 พลังของเทพแห่งป่า หยางฉีต้องการที่จะไปถึงการเปลี่ยนแปลง5องค์ประกอบโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไม่ว่าเขาจะต้องทำมันอย่างไรและดูเหมือนว่าจักรพรรดิปีศาจยามะกำลังวางแผนที่จะติดตามเขาไปรอบๆและเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของเขา ดังนั้นด้วยการปกป้องของเจดีย์ของจักรพรรดิองค์ใหญ่เขาจึงนำวิญญาณ5องค์ประกอบออกมาในคดีนี้ จักรพรรดิปีศาจยามาเดาะลิ้นของเขาเมื่อเห็นว่าหยางฉีกำลังฝึกฝนอย่างตั้งใจดังนั้นวิญญาณ5องค์ประกอบคฤหาสน์ป่าลึกลับต้องมอบสิ่งเหล่านั้นให้กับเจ้าใช่ไหมไม่เลวไม่เลวเลยน่าเสียดายที่เจ้าไม่สามารถใช้มันเพื่อการฝึกฝนได้จริงๆทำไมเป็นอย่างนั้นหยางฉีถาม จักรพรรดิปีศาจยามะตะคอกอย่างเย็นชาข้าคิดว่ามันไม่เสียหายที่จะบอกเจ้าแม้ว่าพวกเขาจะมีพลัง5องค์ประกอบที่บริสุทธิ์และสามารถผลักดันเจ้าไปสู่การเปลี่ยนแปลง5องค์ประกอบได้แต่พวกเขาก็มีพลังของเทพแห่งผืนป่าอยู่ในตัวด้วยหากเจ้าใช้มันเพื่อการฝึกฝนพลังนั้นจะเปลี่ยนเจ้าให้เป็นทาสป่าเจ้าจะกลายเป็นหุ่นเชิดของคฤหาสน์ป่าลึกลับ จักรพรรดิปีศาจยามะหัวเราะอย่างเย็นชาข้าแนะนำว่าอย่าส่งตัวเองไปที่หลุมฝังศพก่อนกำหนดท้ายที่สุดข้าไม่ต้องการให้เหยื่อตกไปอยู่ในมือของนักล่าคนอื่น นั่นไม่ใช่ข่าวจริงๆข้าคาดหวังให้พวกเขาทำอย่างนั้นหยางชีสงสัยว่าจะเป็นเช่นนี้แต่ก็ไม่พบหลักฐานใดๆการได้ยินคำพูดจากปากของจักรพรรดิปีศาจยามะดูเหมือนจะเป็นการยืนยันการเดาก่อนหน้านี้ของเขาพลังของเทพแห่งผืนป่านั้นค่อนข้างลึกลับ ท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นผู้นำสูงสุดของคฤหาสน์ป่าลึกลับและน่าจะเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับสูงซึ่งเป็นบุคคลที่มีอำนาจคล้ายกับจักรพรรดิปีศาจยามะ ฟังนะไอสารเลวอย่างน้อยให้ข้าเห็นเทคนิคที่แท้จริงของเจ้าถ้าเจ้าทำข้าจะช่วยเจ้าข้าจะขับไล่พลังของเทพแห่งผืนป่าจากวิญญาณทั้ง5องค์ประกอบเจ้าคิดว่าไง ในตาของเขาฉายแววเย็นยะเยือกน่ากลัวเช่นเดียวกับบางสิ่งที่น่าฉงนอย่างสุดซึ้ง ข้ายังสามารถแปลงพลังนั้นเป็นสิ่งที่เจ้าสามารถใช้เพื่อประโยชน์ฐานการฝึกฝนของเจ้าถ้าข้าทำทั้งหมดนั้นก็ลืมความกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง5องค์ประกอบไปได้เลย เจ้าจะไม่มีปัญหาในการไปสู่การเปลี่ยนแปลงของเขตแดน อย่างนั้นเหรอหยางฉีพูดอย่างเย็นชาฟังดูเป็นข้อตกลงที่ดีทีเดียวอย่างไรก็ตามเจ้ารู้อยู่แล้วว่าทักษะการฝึกฝนที่ข้าฝึกฝนนั้นมีค่าเกินกว่ามูลค่าเป็นสิ่งที่เจ้าจะไม่มีวันพบในทวีปใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณหรือแม้แต่ระนาบที่สูงกว่าของจักรวาลสำหรับเรื่องนั้นมันไม่มีอยู่ในทวีปบรรพกาลด้วยซ้ำข้าจะไม่ให้มันกับคนอย่างเจ้าแบบนั้นเจ้าคิดว่าความก้าวหน้าของการแปลงเขตแดนบุคคลจะดึงดูดข้าไหมขออภัยแต่นั่นเป็นข้อเสนอที่งี่เง่าเกินไป โอ้ ดังนั้นเจ้าต้องการที่จะต่อรองในตาของเขาเป็นประกาย จักรพรรดิปีศาจยามาโบกมือเพื่อสร้างสิ่งที่ดูเหมือนเมล็ดน้ำที่หมุนวน ย้อนกลับไปตอนที่วิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณคุมขังข้าพวกเขาใช้พลังแห่งน้ำพุแห่งพลังชีวิตซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งต้นกำเนิดนี้มันมีพลังชีวิตมหาศาล ดังนั้นหากข้ามอบให้เจ้าและอธิบายเทคนิคการใช้งานเจ้าจะสามารถใช้เทคนิคที่ทรงพลังที่สุดจากนรกของยามาได้ หลังจากดูดซับแล้วเจ้าจะประสบความสำเร็จมากมายนอกจากนี้ข้าสามารถใช้มันเพื่อส่งพลังปราณที่แท้จริงเข้าสู่ตัวเจ้าและมอบพลังแห่งสวรรค์และปราชญ์ที่ข้าสร้างขึ้นเองบางส่วนทั้งหมดนี้สามารถช่วยเจ้าในการก้าวไปสู่ระดับครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อผู้คนที่เหลือในเจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้ยินคำพูดของจักรพรรดิปีศาจยามะพวกเขาเกือบจะเป็นลมด้วยความตกใจและดวงตาของพวกเขาก็เปล่งประกายด้วยความอิจฉาริษยา แม้แต่เฉากวงผู้ลึกลับก็ยังพึมพำกับตัวเองว่ามนทินแห่งปราชญ์งั้นเหรอปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ใช้พลังปราณชีวิตของตนเองเพื่อสร้างให้เป็นไปตามธรรมชาติขององค์สวรรค์และเขาจะให้พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงจักรพรรดิปีศาจยามะผู้นี้ไม่รู้หรือว่าเมื่อเจ้าสูญเสียมนทินแห่งปราชญ์ฐานการบ่มเพาะของเจ้าจะถดถอย ข้าไม่สนใจเรื่องนั้นหยางชีคิดเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ไว้ใจจักรพรรดิปีศาจยามะเลยการบ่มเพาะคือการทำให้ก้าวหน้าไปทีละขั้นและการก้าวแต่ละก้าวนั้นขึ้นอยู่กับการทำให้ตัวเองมั่นคงก่อนหากเจ้าพยายามที่จะก้าวหน้าเร็วเกินไปเจ้าอาจลงเอยด้วยการเบี่ยงเบนการฝึกฝนซึ่งผลที่ตามมานั้นน่ากลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้อย่างไรก็ตามเขาก็ตระหนักว่ามีโอกาสที่ดีที่นี่ จักรพรรดิปีศาจยามะกล่าวต่อเจ้ากำลังจะบอกว่าข้าไม่สามารถต่อต้านพลังของเทพแห่งผืนป่าภายในวิญญาณทั้งห้านี้ใช่ไหมข้าคิดว่าข้าทำได้เจ้าพูดว่าอะไรเรามีเดิมพันเล็กน้อย จักรพรรดิปีศาจยามะมองที่หยางฉีอย่างสงสัยอย่าลืมว่าข้ารู้ว่าเทพแห่งผืนป่านั้นแข็งแกร่งเพียงใดเขามีพลังมากจนแม้แต่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถขับไล่พลังปราณของเขาได้หลังจากติดเชื้อและเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถถอนพิษได้หรือไม่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร ขั้นแห่งการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่และเวลาในระดับตำนานงั้นเหรอเจ้าคิดว่าเจ้าจะต่อสู้กับเจตจำนงของเทพแห่งผืนป่าโดยตรงและก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด พูดพร่ำมาพอแล้วจักรพรรดิปีศาจยามะเจ้ากล้าที่จะเดิมพันหรือไม่ เป็นไปได้ที่จะเห็นเจตนาข้าเล็กน้อยในดวงตาของจักรพรรดิปีศาจยามะเนื่องจากวิธีที่หยางฉีพยายามบังคับมือของเขาอย่างไรก็ตามเขาเป็นราชาปีศาจตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ดังนั้นเขาจะกลัวการเดิมพันเล็กน้อยได้อย่างไร เจ้าต้องการเอาอะไรเป็นเดิมพัน ไม่มีทางที่เขาจะเสียหน้าต่อหน้าคนจำนวนมากโดยไม่เสี่ยงแม้แต่น้อย เจ้าปลูกเมล็ดพันธุ์ต้นกำเนิด หยางชีกล่าว ถ้าข้าทำให้พลังของเทพแห่งผืนป่าเป็นกลางข้าชนะและเจ้าให้เมล็ดแก่ข้า ถ้าล้มหลักจักรพรรดิปีศาจยามะกล่าวอย่างสุภาพ เจ้าจะวางอะไร ข้าจะให้ส่วนหนึ่งของทักษะการฝึกฝนที่ข้าฝึกฝนแก่เจ้าหยางชีโบกมือของเขาและหอกเทพอเวจีก็ปรากฏขึ้นปกคลุมด้วยภาษาที่ซับซ้อนของกองทัพแห่งทวยเทพเมื่อหยางชีเปล่งมันออกมาต่อหน้าเขามันก็ส่งความผันผวนที่ทรงพลังออกไปทุกทิศทุกทางณจุดนี้หยางชีเริ่มสื่อสารกับจักรพรรดิปีศาจยามะโดยใช้ความผันผวนของพลังจิตเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลอื่นๆหลุดออกไปนี่คือหอกเทพแห่งนรกซึ่งเทพแห่งนรกที่ทรงพลังที่สุดใช้เพื่อลงทันอสูรร้ายที่ถือกำเนิดจากนรกพลังของหอกมีมากมายและลึกลับด้วยวิธีนี้เจ้าจะสามารถครอบครองฝูงปีศาจและปราบปรามสิ่งสร้างทั้งหมดได้ อะไรนะจักรพรรดิปีศาจยามะกล่าวดวงตาของเขาเริ่มเปล่งประกายด้วยความอิจฉาทันทีเท่าที่เขากังวลหอกนั่นเป็นเรื่องของความฝันหอกสำหรับเจ้าแห่งนรกย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ข้ายังเด็กข้าได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหอกเทพอเวจีข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้ามีมัน หยางชีหัวเราะดังนั้นเจ้าจะตกลงหรือเปล่า แน่นอนแน่นอนข้าตกลงหอกเทพอเวจีและเทคนิคการบ่มเพาะของมันช่างเหลือเชื่อเหลือเกินไม่มีทางที่เขาจะไม่รับพนันเท่าที่เขากังวลการที่หยางชีสามารถควบคุมทักษะแห่งพลังปราณได้อย่างเต็มที่นั้นถือเป็นการสูญเปล่าครั้งใหญ่หากเขาสามารถรับมันได้ เขาสามารถไปถึงระดับกึ่งอมตะและขึ้นไปสู่ระดับการดำรงอยู่ที่สูงขึ้นได้อย่างแน่นอน มีเพียงปัญหาเดียวเท่านั้นข้าจะวางใจได้อย่างไรว่าเจ้าจะปฏิบัติตามจนจบข้อตกลง ข้าขอสาบานต่อกองทหารแห่งทวยเทพว่าข้าจะปฏิบัติตามเงื่อนไขของการเดิมพันหยางชีกล่าวหากไม่ทำเช่นนั้นจะเป็นการดูหมิ่นพระสิริของเทพเจ้าและข้าจะตกจากพระเจ้าของพวกมันชาวนิรันดร์เจ้าต้องสาบานอย่างจริงจังเช่นกันจักรพรรดิปีศาจยามะแม้แต่อสูรร้ายจากนรกก็สามารถสาบานในนามของเทพมารได้แล้วเจ้าสาบานในนามของผู้นำแห่งนรกแห่งยามะของเจ้าได้อย่างไร ไม่มีความลับใดที่คำสาบานดังกล่าวอาจทำให้เกิดปัญหาพื้นฐานการบ่มเพาะในภายหลังหากพวกเขาถูกละเมิดกล่าวอีกในหนึ่งต้องรักษาคำพูดเมื่อใช้พวกเขา หลังจากนั้นครู่หนึ่งหยางชีก็มองไปทางอื่นดีเห็นได้ชัดว่าเจ้าไม่จริงใจดังนั้นก็ลืมมันไปซะ เดี๋ยวก่อนจักรพรรดิปีศาจยามะกล่าวว่าดีข้าขอปฏิญาณในนามของผู้นำนรกแห่งยามะ ถ้าข้ากลับคำข้าจะถูกเผาชั่วนิรันดร์ในเตาหลอมของนรกและจะไม่มีวันกลับชาติมาเกิดอีก รับข้อเสนอหยางฉีตบมือของเขาเข้าด้วยกันและพลังของเจดีย์ของจักรพรรดิก็ปะทุออกมาเหมือนกระแสน้ำในทะเลมันห่อหุ้มทหารรับจ้างทั้งหมดทันทีและดึงพวกเขาเข้าไปในมิติที่ซ่อนอยู่ภายในไม่เพียงแต่จะเติมพลังปราณที่แท้จริงให้กับพวกเขาในขณะที่พวกเขารอแต่ยังทำให้มั่นใจได้ว่าหยางฉีและจักรพรรดิปีศาจยามะจะมีความเป็นส่วนตัวเล็กน้อย เตาหลอมไฟนรกข้าเรียกเจ้าหยางฉีตะโกนด้วยเสียงเหมือนเสียงแตรของมังกรคชสาร ทันใดนั้นเตาหลอมก็ปรากฏขึ้นจากอากาศตรงหน้าหยางฉีในเวลาเดียวกันประตูมิตินรกก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขาและปีศาจร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนหลั่งไหลออกมาจากประตูนรกเพื่อเป็นเชื้อเพลิงแก่เตาหลอม มีงูยักษ์จากนรกนาคารวมถึงระดับตำนานดวงดาวระดับตำนานศักดิ์สิทธิ์ระดับตำนานเขตแดนส่วนตัวและระดับตำนานหยินหยางงูยักษ์ทุกตัวมีเลือดของมังกรนรกอยู่ในตัวหมายความว่าเมื่อหยางฉีสังเวยพวกมัน มันให้พลังของมังกรซึ่งเหนือกว่าอสูรอย่างมากและเหมาะสมกับจุดประสงค์ของมันมากกว่า มังกรอัคคีปรากฏขึ้นภายในเตาหลอมไฟนรกทำให้ลิ้นของเปลวไฟคล้ายกับมังกรจริงๆงูยักษ์จากขุมนรกนาคาเรียกของแบบนั้นออกมาได้ยังไงดวงตาของจักรพรรดิปีศาจยามาเบิกกว้างราวกับจานรองแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่กล้าฝ่าฝืนคำสาบานของเขาโดยเข้าไปยุ่งกับหยางฉีนอกจากนี้เขายังกลัวพลังของผนึกกองทัพเทพ สิ่งที่เขาทำได้คือมองดูงูยักษ์ถูกเผาและวิญญาณทั้งห้าเริ่มละลาย เสียงระเบิดดังสนั่นเมื่อรอยผนึกวิญญาณถูกเปิดออกทันใดนั้นพลังปราณขั้นแก่นสารทั้งห้าองค์ประกอบก็เปลี่ยนร่างเป็นมังกรฟ้าเสือขาวนกสีแดงชาติเต่าดำและงูบินซึ่งหมุนวนอยู่ในเตาหลอมไฟนรกที่ไม่มีวันสิ้นสุดเหล่านั้นแต่ละดวงล้วนแข็งแกร่งพอๆกับครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แต่กระนั้นก็ถูกควบคุมโดยไฟของเตาหลอม พลังกองทัพเทวะอย่างชีกล่าวพร้อมกับบกนิ้วของเขาพระสิริของพระเจ้าจะส่องสว่างจักรวาล ดวงตาของผู้นำปรากฏบนหน้าผากของเขาส่งความสว่างที่เจาะตรงไปยังวิญญาณทั้งห้าครู่ต่อมาสิ่งที่ดูเหมือนไข่มุกก็ปรากฏขึ้น มันเป็นไข่มุกแห่งพลังจากสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อบางอย่างที่น่าอัศจรรย์พอๆกับเมล็ดปีศาจแห่งสวรรค์เกือบจะในทันทีมันปะทุขึ้นด้วยพลังจากบรรพกาลสมัยก่อนซึ่งทำให้เตาหลอมไฟนรกติดเชื้อในชั่วพริบตาไฟมังกรก็พัฒนาเกล็ดราวกับว่าพลังปราณอันทรงพลังนั้นกำลังจะเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นสัตว์ร้ายในชีวิตจริงอ ทันใดนั้นจักรพรรดิปีศาจยามะก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาพลังของเทพแห่งผืนป่าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเมล็ดเทพแห่งผืนป่านั้นกำลังแตกหน่อและถ้าเจ้าไม่ทำอะไรสักอย่างอย่างรวดเร็วเจ้าจะกลายเป็นทาสของป่าเจ้ากำลังรอให้ผนึกกองทัพเทพช่วยเจ้าอยู่หรือไม่ ข้าเดาว่านี่หมายความว่าข้ามีโอกาสอยู่ในมือในเมื่อเจ้ายืนกรานที่จะทำการเดิมพันโง่ๆนี้ข้าก็จะสนุกไปกับผลลัพธ์ทุกนาทีข้าจะปล่อยให้เจตจำนงของเทพแห่งผืนป่าต่อสู้กับเจ้าและใช้สิ่งนั้นเพื่อกำหนดจุดอ่อนของเจ้าถ้าผนึกกองทัพเทพออกมาข้าจะได้เปรียบอย่างแน่นอน ช่างเป็นพลังปราณที่ทรงพลังจริงๆหยางชีคิดและตัวสั่นมันเป็นความจริงพลังของเทพแห่งผืนป่านั้นทรงพลังมากจนถึงจุดที่มันทำให้เปลวเพลิงพัฒนาเป็นเกล็ดนอกจากนั้นมันทำให้พลังปราณที่แท้จริงของเขาไหลเวียนได้ยาก ถึงตรงนี้เป็นกรณีที่ขี่เสือแล้วลงยากหากพลังปราณที่แท้จริงของเขาถูกกำจัดจนหมดสิ้นเขาก็จะสิ้นสภาพและวิญญาณทั้งห้าจะระเบิด ที่แย่กว่านั้นเขาจะถูกโจมตีอย่างเต็มที่จากพลังของเทพแห่งผืนป่า เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ